ใครเป็นเหมือนกันมั่ง อันนี้คือลูกเราเนาะ เราจ้องแต่จะรอให้ลูกหิว เราจะได้สรรหาเมนูอร่อยๆให้ลูกกินนะคะ อันนี้คือขนมปังทาเนย แล้วก็จะมี คั่วไข่ใส่เนย แล้วก็อะโวคาโด on top นะคะ โรยอะโวคาโดข้างบน นางก็ชอบนะคะ ผลไม้ก็จะเป็นแบล็คเบอร์รี่ ความสุขของคุณแม่เลยนะคะเนี่ย สรรหาเมนูแบบว่า ถ้าลูกกินนี้แบบปลาบปลื้มดีใจมาก อร่อยไหมลูก คาลา คาลา nice nice อุ๊ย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  นี่คือผลไม้ ตามด้วยผลไม้โอ้ย ปากมุมแล้ว ปากมุมเมาไปแล้วลูกเอ้ย อุ้ย ของชอบเลยผลไม้ใช่ไหมลูก อุ้ย ดู วันนี้แบล็คเบอร์รี่จะเลอะ หน่อย กินค่อยๆลูกเอ้ย ชิ้นใหญ่ใช่ไหมวันนี้แม่ทำชิ้นใหญ่หรือเปล่าลูก ค่อยๆเคี้ยวลูก ค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆเคี้ยวนะคะ แบล็คเบอร์รี่มันค่อนข้างที่จะมีกากใยเยอะ อร่อยไหม ให้คุณแม่กินด้วยค่ะ ให้คุณแม่กินด้วย อ๋อ ไม่ให้หรอ ใจร้าย ไม่ให้คุณแม่กินด้วยหรอ ใจร้ายยังไงอ่ะ กินด้วย เหลือสามชิ้นเอง แบ่งคุณแม่ด้วยค่ะ แบ่งด้วย แบ่งด้วย เฮ้ย แบ่งไหม แบ่งไหมคะ สองชิ้นสุดท้าย แบ่งไหมคะ แบ่งไหม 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 ไม่แบ่งเหรอ ไม่แบ่งเหรอ ไม่แบ่งเหรอคะ อุ๊ย เฉยชา เฉยชาจังเลย last อ๋อ อุ๊ย ไม่แบ่ง โอ้ mommy upset now ไม่ให้กินเลย กินเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ถือดีๆลูก ถือดีๆค่ะ Good girl, that is ถือดีๆ เอาถือดีๆ เอาถือดีๆ มามีแค่บอกถือดีๆ มามีไม่ได้ป้อนนะลูก